อนนี้ ไปยังไงดีล่ะ ทุกคนเห็นมุมนี้คือว่า PDPA นะคะ เห็นหน้ากันไปก่อนแค่นี้ได้ไหม มันมีความรู้สึกแบบว่า ไปกินข้าวผัดกะเพรา ไปกินกะเพราถึงเช้า กินแล้วกินแล้วทอด โอ้ยกินนี่ดีกว่า ไปละกัน หรือไม่ดี คือยากอ่ะ ไม่อยากกินแป้งๆแต่ก็อยากกินแป้งๆ แอบหน่อย เฉาก๊วยนมสด แบบ กินเป๊ปซี่แล้วกันทุกคนมาตอบโจทย์ดี ประเดิมแพ้ไว้2แมตช์ คือ3แมตช์แล้วยังหาของกินไม่ได้เลยทุกคน ไปกินแล้วจะไปดูลัส นี่ล่ะ โอ้ยชุดเสี่ยวมาก
เพลงนี้เราแต่งให้ตัวการ์ตูนแอนิเมะที่เราชอบนะคะ ชื่อว่าตะเลิด ไม่ได้คิดถึงเธอตลอด บางทีที่ใจฉันนั้นตลอด วันนี้ but I can't stop thinking about you baby 'Cause I'm so good for you baby ไม่ได้หวังให้เธอมา บางที you're a bad bad boy รู้ที่ but I can't stop thinking about you baby 'Cause I'm a sad girl ชื่อเสียงเธอดังก็ชอบ Way with that tattoo, the message that will make your hair do. They want to toxic me too. Hell, you can't fight Baby, don't you know I'm your lucky night? You think that you got, well, I could be better. ไม่ได้คิดถึงเธอก็คงจะมีบางทีที่ใจฉันนั้นก็แล้วคงวันนี้ but I can't stop thinking about you baby 'Cause I'm a sad girl for you baby ไม่ได้หวัง
คำแรกยังไม่ได้เลยอ่ะตัดไข่ดาวไม่ได้คุณนะ มันดีเหรอ ทำไมทำแบบนี้
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Check your booty, check your ass, check your booty, check your ass. แม่อาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วนมิลลี่นั้นอยู่ ต่อไปนี้ขอให้ everybody say ชูมือขึ้นมาสูงๆแล้วฟาดไปพร้อมๆกันจ้า เรารีบร้องแล้วเรารีบไปกันเถอะค่ะ โอ้ย เพลงมันเหนื่อยเนาะ เอางี้อ่ะพอมันเป็น T-pop หรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็เราก็ร้องเพลงป๊อปๆอะไรกันหน่อย เช่นแบบว่าเพลงมันมีป๊อปอันไหนบ้างวะ อันนี้ไหมยูนี่ไหม คอรีคอมีอะไรนะเอาเพลง เพลงนั้นอยู่ดิ ดีดีดี Let's go. I think I lose my mind when I saw you dancing. Oh, big eyes, trying to get the fine, and you take me to the backseat. You're right, all I need beautiful, be nice. You're right, everything you meant to see you nice. You're right. Now I know what is love and what is life. You're right, You always ring my love. Waiting for your ring, ring, ring. You're so sexy, running on me. See you on the clock now, so I really hot. But you only call me, call me. You got me jumping on the beat. You only call me on the, you only call me on the, you only call me on the. Call me when you lost, call me when you're down, call me when you're freaky, when you're honey, when you shout.
ซอดวง
T-pop so
ซอดวงหาไว้ทัน
โทษทีมันดูดี Wanna see me, wanna touch, touch, touch. If I say nah, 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 don't let it tell me blah, blah, blah. So please, I'm a blah, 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 yeah. Wake up ฉันก็พอจะรู้ทำไมเคยต้อง break up แต่มันก็ฉันไม่ได้ 'cause you got the fake And I feel up to me even I have no makeup อยากร้องว่าฉันดูไม่ดีทั้งที่เรื่องนี้ฉันเองก็ไม่ผิดฉันก็ไม่ได้คิดจะไม่อยากแฟนใครเธอไม่คิดต้องรอแฟนเธอก็มาไกลเธอไม่รักใครเอาจริงก็ดีว่าไงก็ไม่รู้จะได้กันเพื่ออะไร If you wanna play, that's fine. ขอเสียงดังๆให้กับ sorry อีกหนึ่งครั้งค่ะ Can you stop me? โทษทีมันดูดีไม่ได้ใจให้เป็นนี้ Wanna see me, wanna.
Sorry ถ้าไม่ทำให้แฟนใครต้องรู้สึกดีโทษทีมันดูดีไม่ได้ Let me wanna see wanna touch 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 if I na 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 สวัสดีค่ะ คงไม่คิดจะทำให้เราได้หากันเจอ แต่ถ้ามีต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ ถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชอบ ถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลอง ที่ได้เล่นด้วยก็ไม่ได้เป็นด้วยมองฉันแต่รู้ชอบ อยู่ตรงนั้นฉันคงไม่คิดของฉันส่งเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาที่มีอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้ฉันทำคือเธอในใจฉันสิ มูเตลู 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 ชอบไปเห็นใจเอาชอบมากเลยแต่แค่ไม่กล้าบอกสีไหนจะเป็นบอกตัวเองรู้ว่าต้องใส่กันไหมไอ้พวกมันจะกล้าบอกรู้จะเป็นบอกเกิดแต่ว่าอยู่ในตัวแต่ช่วย อยู่ตรงนั้นฉันคงไม่คิดของฉันส่งเธอให้ฉัน เองทั้งนั้นก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะ have some fun ไม่รู้สนุกไหมไม่ไล่ที่เปลี่ยนไปไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยกันที ไม่ได้ก็ไม่ เอา เวลาของฉันแค่จะให้ใคร ทราบว่าเธอต้องการอะไรดูทรงก็รู้ว่าเธอนั้นกำลังวางอะไรใช่ไหม Are you lonely? She's you baby Take it easy เธอเหงาไม่ใช่เธอมีอะไรมาคุยกันตรงนี้ Hey hey เธอ ฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ Hey hey เธอ ฉันก็รักคนที่ไม่เป็นไรไป ถ้าเธอชอบฉันก็พูด
ตอนนี้กำลังรอแบดมิกซี่ขึ้นอยู่นะทุกคน อุ้ยรีบถ่ายปะเนี่ย ถ่ายยังพอรับใจได้อยู่กำลังรอแบดมิกซี่ขึ้นอยู่ อยู่ stage 2แล้ว มาหาพี่กระเทยดีกว่า ตอนนี้อัปเดตอาการวิกก็คือ เหมือน บ่วงสวมหัวของซึงหงอคงคือรัดมากรัดก้าวปะเนี่ย โอ้ รัดแบบว่าเฮ้ยนี่จะบิดสมองให้ไหลออกมาเลยหรือเปล่าคุณอา เออ เมื่อกี้ลืมบอกว่า ไปกินพิซซ่ามาอร่อยมากทุกคน ตอนแรกไม่คาดหวังที่จะซื้อพิซซ่ากิน ชิ้นหนึ่ง 55 บาท double cheese อร่อยมาก แบบเลิศอะเนี่ย ถ้าไม่มาหาแบบเบซี่ก่อนก็จะไปกินต่อ อ่ะ หรือว่าอาจจะต้องไปซ้ำเพราะว่าอร่อยเกิน อีก นี่กำลังจะขึ้นแล้วทุกคนกำลังจะขึ้นแล้วจะตัดภาพให้ดูสัก ครึ่งเพลงเอา รอดูนะทุกคน
เธอกำลังเบื่อเขามากขึ้นทุกๆวันโอ้เขาที่ไม่อยู่กับฉันเธอมีความสุขมากกว่าเขาในเวลานี้รักใครที่สุดก็คือฉันว่าเธอกำลังมีฉันแทนไหม ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันจะอยู่ได้ไหม เพียงลำพัง About you, Be sexy not you คนอย่างฉันไม่ควรจะอยู่คนเดียว ก็รู้มันไม่ดีเท่าไหร มีเขาเราไง แต่ว่าฉันต้องการเธอรู้ไหม เขาไม่ว่าอะไร ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป เธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ มีเธอเพียงเราสองชวนทำนองกับบทเพลงที่ยังอีกกันบอกเขาไป
ขอเสียงให้เอลลี่หน่อยค่ะ
ฉันยังไม่เคยจะ ทิ้งเธอ ช่วยมาทำกับฉันเธอต้องจำเสียง Oh baby
Baby ไม่ได้การ
ฉันรอไม่ได้ I see you tonight ขอรบกวนเธอทุกคืนได้ไหมเธอน่าจะรู้ดี I want you down ทำให้เธอใจว้าวเอาแบบเราแค่อยากจะให้เธอแบบจะไม่ได้อยากจะรักดีสักอย่างหนึ่งไหม baby ฉันก็จะไม่รัก You drive me crazy ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเธอรู้ว่าทำไม่ได้ใส่ใจแค่เพียงเราสอง
Don't forget your new eyes ครับ bro.
เราจะอยู่ด้วยกัน
Hello T-pop Stage. งั้นเดี๋ยวขอไปฉี่แป๊บนึงนะคะ ขอฝากเอลลี่ไว้อีกเพลงนึงได้ไหมคะ เชื่อว่าในนี้มีคน ดิ่งดาว Are you guys ดิ่งดาวกันอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ค่ำคืนนี้เธอไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร มีคำถามมากมายอยู่ในใจ สงสัย เธอเป็นห่วงกันบ้างไหม You got me feel like a shit. We don't see your type รู้ว่าสถานะ I can't even be your ex boy จะเป็นผู้ชายใจร้ายชอบมาเล่นกับใจ Don't cry I'm a bit ที่ตลอดมาแค่มีเธอนอนกับแต่ตอนนี้ ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลย ไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna อยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอทีใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาวฉันกำลังดิ่งดาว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  ดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาวฉันกำลัง You are special สำหรับฉัน สองเราสัมผัสกันช่วงเวลา Sugar.
ชอบเป็นความรักกายหัวใจก็บอกให้ป้าป่า ไม่ดื้อแล้วก็ไม่งงแงนะคะ บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆมีหัวใจป้าป่าตอนนี้น่าร้อนจริงๆนะคะ จะแล้วอาจจะแก่ ไม่แต่นี้ แต่แบบนี้น่ารักจะตายทุกคน พอสักวันยังไว้ไม่ได้ จริงไม่ได้หลอกไม่อยากจะขอให้พูดฉันได้ ใช่พอวันนี้คลาได้ไหมไม่อยากได้ นะคะนะคะนะคะรักก็ Sugar Daddy หมดใจแล้วจะตาย แบบฉัน You know I'm the only one You better love me. Come on. เพราะว่าฉันไม่รักใครทำแบบนี้ไม่ได้หรอกเห็นไหมถ้าปล่อยให้ฉันไป จะเสียดายนะถ้าฉันไม่รักใครน่ารักแบบนี้มีที่ไหนตอนหน้า ถ้าไม่รักเราเธอจะเสียใจ จบนี้จบนี้ เก่งมาก ขอเสียงดังๆให้กับวิลลี่ค่ะ
ยกเวทมาเพื่อยกพี่
ถ้าไม่รักแล้วเธอจะ เสียใจ
คุณไม่มีทางเสียใจที่รักคนที่ชื่อวิโอเลตวอเทีย
เราต้องไปแล้วทุกคนเราจะปล่อยไทยทศไปแล้ว3 ทุ่มแล้วเดี๋ยว ขากลับลำบากกลัวรถไฟ เต็มกลับอีกที5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยคุณนะเราต้องลาล่าก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายนะทุกคนจะต่อ day 2นะคะคุณนะอู้ แต่ day 2ไม่เอาใส่อีกแล้วนะเหนื่อยค่ะ บ๊ายบายเดินทางกลับค่ะ อ๋อตั้งแต่2ไปนานนท์นะเราก็หนีกลับเลยตอนนี้ ขอโทษนะนานนท์ ลาล่าเลยตรงนี้เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ถึงห้องแล้วทุกคน ตรงพระเกศา2 เมตร แล้วคนก็เยอะจริงๆอ่ะ บนรถอ่ะ รถไฟ นะคะ ขอเบียดนิดนึง จริงๆ ขนาดกลับแบบ นิดเดียวอ่ะไม่อยากจะคิดถึงตอนเลิกงาน มันจุกกัน เติ้ง ขอบคุณน้องวิกทำหน้าที่ได้ดีมากเลิฟเลิฟ เบอร์เบอร์ ขนตาก็ดีละ ข้างนี้ทาดีหน่อย ไม่ค่อยกระเดิด ข้างนี้เราต้องปรับทัศนคติกันใหม่นะคะ หนูก็เดิดแล้วก็แทงตาพี่อีก2 รอบ งงเวอร์ หอมปะคือวันนี้เดินทางวัน เฮ้ย น้องหลุดออกมาเอง น้องไม่ไหวแล้วหรอ น้องแบบไอไม่โอละ น้องหลุดออกมาเลย ขอบคุณนะที่ยังหลุดถึงที่เนี่ย ขอบคุณนะจริงๆคุณนะ เพราะน้องบอกพรุ่งนี้กูไม่ไปละกูท้อ ทำไมทำแบบนี้อ่ะ หน่อยปะ เนี่ย ถ้ามุมกล้องดูยากต้องขออภัย กลัวค่ะ PDPA มันแรงนะคะคุณน้า คือยังไม่อยากแลกกับชีวิตของดิฉันนะคะ จริงๆเอาอันนี้ไปเติมด้วย อันนี้คือที่เป็น glitter เนี่ยค่ะคุณน้า เลิศรักเลิศมากแล้วก็บาทเอง ไปตามมานะคะเลิศเลิศอะไรแบบนี้ คือตั้งแต่เช้าอะถ้าไม่โดนก็คือไม่หายไปเลยนะคะเนี่ย คือมันดีหรือไม่ดีนะ แล้ววันนี้มีเรื่องเสียใจนิดนึงก็คือแบบว่า น้องพับที่ไปเติมหน้า ที่เป็นเติมแก้มอะ ได้ร่วงแล้วก็แหลกตูบไปแล้วเรียบร้อย คือแอบน้อยค่ะ ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมา ถึงแม้ว่าเรามันจะสั้น ซึ่งสั้นจริง 2-3 เดือนเอง 2 เดือนได้หมดอายุยัง คือมันเยอะขนาดนั้นอะจะให้ใช้ยังไงให้มันหมดไป2-3 เดือนอะ แต่ไม่เป็นไรเครื่องสำอางหมดอายุแต่เราใช้เองไง ไอก็โออยู่นะคะคุณน้า นะคะของการลบหน้า แล้วก็ อาบน้ำนอนค่ะ วันนี้บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้